ต้องเล่าเท้าความนิดหน่อยไม่งั้นอยู่ๆเนี่ยมาพูดเนี่ยคงไม่เข้าใจครับ นะครับ แก่นของนปชเนี่ยด้วยความเคารพจริงๆนะฮะ แล้วมันนำมาสู่คนเสื้อแดงนะฮะนปชเป็นยอดภูเขาอะยอดเล็กๆของคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงมีปริมาณมหาศาลไพศาลมากกว่านปชมากมายครับ นะครับ เพราะฉะนั้น พรรคการเมืองที่เอาสีแดงไปเป็นสัญลักษณ์โปรดเข้าใจตามนี้ด้วย นะครับ คือนปชนี่เกิดขึ้นจากการต่อต้านรัฐประหารครับ และคนเสื้อแดงหนักยิ่งกว่านั้นเลยก็คือต่อต้านรัฐประหารและเรียกร้องประชาธิปไตย นะสีแดงเกิดขึ้นตอนที่ต่อต้านรัฐธรรมนูญปี 50 ครับ ให้โปรดเข้าใจตามนี้ด้วย สีแดงคือสีของการต่อต้านรัฐประหารและคัดค้านรัฐธรรมนูญที่เป็นเผด็จการ <laughs> ต้องการรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยต้องการระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงโปรดเข้าใจตามนี้ นะพอ 52 เคลื่อนไหวมาเนี่ยอาละผมไม่ยาวนะตัดเข้ามาที่ปี 53 เลย นะครับปี 53 เนี่ยนะเขาถ่ายทอดรายการเอเชียอัปเดตอยู่ดีๆคุณก็ไปตัดสัญญาณนะผมก็ไม่รู้ใครสั่งอาจจะเป็นสช.สั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่รู้ไม่มีข้อมูลไปตัดสัญญาณเอเชียอัปเดตเขาก็ต้องการที่ไปต่อสัญญาณและ ในวันนั้นถ้าที่ผมทราบนะฮะมันเป็นสัญญาเอกชนรัฐไม่สามารถที่ใช้อำนาจใดๆเนี่ยไปยกเลิกการตัดสัญญาณ นะฮะ ที่ผมได้เขาก็เลยประชาชนเนี่ยไปกันเองคุณไปบังคับประชาชนไม่ได้หรอกครับแกนนำจะพูดยังไงถ้าประชาชนเขาไม่ ยินยอมพร้อมใจเต็มเหนียวเนี่ยเขาไปไม่ได้เขาไม่ไป เขาไปกันเต็มเลยเพราะต้องการที่ให้เชื่อมสัญญาณเพราะต้องการให้ชาวบ้านทั่วทั้งประเทศที่ ครอบครัวเข้ามาชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาล ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนท่านที่เคารพครับ ข้อเรียกร้องง่ายเหลือเกิน ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนทำไมคุณไม่ทำครับ ทีนี้พอตัดสัญญาณพอพี่น้องเขาก็กังวลเนี่ยคนทั้งประเทศก็กังวลเพราะว่าให้เกิดอะไรขึ้นที่ตรง ผ่านฟ้าและเกิดอะไรขึ้นที่ ราชประสงค์นะคนก็เลยต้องการไปเชื่อมสัญญาณนั่นแหละเกิดเรื่องเลยครับ ก็คือว่าโอ้โหทางฝ่ายรัฐบาลสมัยโน้นนะฮะโดยสช.หรือใครก็ไม่ทราบ ตั้งทหารจำนวนมหาศาลเลยไปกั้นเอาไว้นะเสร็จแล้วก็ระดมยิงแก๊สน้ำตาเยอะแยะแต่เดชะบุญนะฮะผมไม่อยากจะเชื่อไสยศาสตร์นะลมมันพัด นะฮะแก๊สน้ำตามันใส่ทหารทหารก็เลยถอยไปแล้วก็รวบรวมอาวุธผมเข้าใจของผมเองนะถ้าทหารไม่เห็นด้วยกับผมหรือเกลียดผมคุณโต้แย้งผมได้นะผมเข้าใจว่าทหารในสมัยนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีครับ จึงเป็นที่มาของการเอาคืนเมื่อวันที่ 10 เมษายนครับเพราะในโลกนี้ไม่มีที่ไหนครับที่จะใช้ทหารมาสลายการชุมนุม นี่เข้าประเด็นแล้วนะครับว่ามันกี่ศพยังไงอะไร นะครับมีที่ไหนในโลกนี้บ้างครับที่เอาทหารมาสลายการชุมนุมคุณขออนุญาต อนันต์ปัญญารชุน หลังจากเหตุการณ์ปี 35 คุณอนันต์ปัญญารชุนนี่ต้องปรบมือให้ท่านหน่อยปรบมือให้ท่านหน่อยครับ ท่านบอกเลยว่าต่อไปนี้เนี่ยนะการจัดการกับการชุมนุมของประชาชนห้ามใช้ทหารเด็ดขาด <laughs> อนันต์ปัญญารชุน นะครับ แล้วอนันต์ปัญญารชุนนี่ส่งตำรวจที่มีมาตรฐานทางด้านจิตวิทยาสูงนี่ไปอบรมจากเกาหลี เพราะเกาหลีเนี่ย ถ้าท่านติดตามมาโดยตลอดก่อนหน้าที่เขาจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยทหารนี่ฆ่าประชาชนเรียบเลย เยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็ ตอนหลังๆเนี่ยเขาก็เลยใช้ตำรวจเนี่ยแล้วก็ใช้กระบองเฉยๆนะแก๊สน้ำตาแทบจะไม่ใช้คุณอนันต์ปัญญารชุนก็ส่งตำรวจไป แต่เที่ยวปี 53 เนี่ยเขาเอาทหารมาครับ และทหารนี่นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยผมมีเพื่อนๆเป็นทหารเยอะเขาโต้แย้งไปบอกว่า6 โมงเย็นแล้วเลิกได้แล้ว 18 นาฬิกาดวงอาทิตย์ตกแล้ว มันไม่มีที่ไหนในโลกนี้หรอกที่จะสลายการชุมนุมหลังจากที่แดดหมายความว่าดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว นี่มันยังลุยต่อเลย นี่เป็นที่มาไงล่ะครับเอาละผมไม่ลงสู่รายละเอียดเพราะฉะนั้นที่นั่นเนี่ยมีตาย 20 กว่าศพนะฮะ แล้วก็บาดเจ็บเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็คนเสื้อแดงนี่เป็นคนเอาทหารนี่ไปส่งที่ค่ายนะครับ ผมยืนยันได้และมีภาพด้วยเอาละเดี๋ยวคุณแยมกำลังไล่ผมกรุณาให้เวลาผมด้วยนะครับ
เวลาเราทั้งหมดแค่บ่าย 2ค่ะที่เราผ่านมาแค่สองคนหนักใจมากๆเลยสำหรับผู้ดำเนินรายการ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราพูดกันแล้วนี่ถ้าพูดไม่ให้ถึงที่สุดเนี่ยนะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดเพราะมันจะครึ่งๆกลางๆ นะครับเหมือนกินข้าวครึ่งท้องอะกินข้าวครึ่งคำเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่จะกินข้าวครึ่งคำ นะครับมาผมพยายามที่ให้สั้นที่สุดก็แล้วกันเอานะคุณพ่อคุณยาย <laughs> ผมเห็นใจนะ